สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางแอดได้ตังว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดได้ตังบอกว่าแนวทางขนมงวดนี้อยู่ที่อ่าเด่นล่างนะพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างมั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดได้ตังเพิ่นบอกว่าเด่น มาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นว่าจังใด ล่างกันบนนะคะพี่น้องคะล่างกันบนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเอ่อสี่สอง สามสอง สี่สามนะคะสำหรับแนวทางของแอดไดตังเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้พี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับหน่วยบนนะคะนับดับหน่วยบนสำหรับแนวทางของแอดชาวโรดเพิ่นบอกว่าดับสาม สามไม่มาหลักหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอ่า เพชรกลางกรุงว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าจังสี่เนาะเพชรกลางกรุงเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้ว่าสั่น สามกับห้านะคะพี่น้องงวดที่แล้วสี่กับหก มาเด่นบนนะคะมาสี่เนาะออกสี่ห้านะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอ่าสามกับห้าเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะสำหรับแนวทางเด่นบนของเพชรกลางกรุงเนาะค่ะพี่น้องมักกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิมลนะคะแอดวิมลบอกว่าแนวทางงวดนี้เด่นอยู่ที่ว่าสั้นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอ่า เด่น สองเนาะค่ะสองเพิ่นบอกว่าโปอ่าเด่นสองลางนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด่นสิบหน่วยล่างเดินดีว่าสั่นงวดที่แล้วเจ็ดกับศูนย์มาเจ็ดนะคะงวดนี้แปดกับหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแปดกับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอาพิจารณาได้เนาะมากระจวดจาดฟาดบึมตามได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะบัดยายไผ เอ่อจำชื่อเพิ่นมาได้แต่ว่าหันจื้อบ่ได้เด้อบัดพี่น้องเอามาเบิ่งควรเร็วเขาสี่อ่าสี่หนึ่งห้านะคะเขาโตดเนาะเอางวดนี้แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอสามตัวได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มานะเพิ่นบอกว่าเด่นสิบหน่วยบนเทพบัลลือเนาะศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดเวียงพิงบอกว่าดับดับล่างเนาะดับล่างศูนย์บ่มาว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนสองตัวสำหรับแนวทางของลูซีลุงซีสอปอเนาะค่ะอ่างวดที่แล้วอ่าเพิ่นบอกว่าห้ากับเก้าเนาะจ้ะมา มาหาเนาะค่ะงวดนี้สามกับเจ็ดนะคะสิบหน่วยบนเนาะค่ะงวดที่แล้วมา มาหน่วยนะคะหน่วยบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนทุกหลักว่าสั่นพี่น้องค่ะงวดที่แล้วศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งคือเก่าเนาะค่ะหนึ่งสิมาหลักใดเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวีระโย บนล่างชุดเน้นสองศูนย์ศูนย์สองว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางเด็กปั่นจักรยานว่าสั่นพี่น้องคะเด่นบนล่างสี่กับหกว่าสั่นสำหรับแนวทางเลขเด่นปั่นจักรยานหมวดที่แล้วเด่นหนึ่งกับสามมา หนึ่งบนสามล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้วีระโยวาสัน วัดดวงชุดเดียวเอาขนมเหล้า ไม่ใช่ รัฐบาลไทยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสองหกหกสองแขนแขนว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอ่าแนวทางศาลาพักใจนะคะเป็นเลขตารางเนาะศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า เจ็ด หกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งเลขเพิ่นบอกเด่นหกกับเจ็ดเด่นแปดกับเก้าถ้าเบิ้ลกับหก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้าศาลาพักใจนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องบันเป็นแนวทางความทรงจำเด่นบนล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเด่นหกเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นหนึ่งผ่านมาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้เด่นหกเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนิติจัดไปสามตัวบนตรงว่าสั่นสี่สองเก้า สองสี่เก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าหน่วยบนชนอยู่ที่เก้าว่าสั่นเนาะพี่น้องเอาลักหน่วยบนชนอยู่ที่เก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเป็นแนวทางเด่นบนล่างสามโตว่าสั่นสำหรับแอดคมเนาะค่ะเด่นบนล่างสามโตเพิ่นบอกว่าเอ่อ เพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์ สองเอ่อศูนย์ สาม สี่นะคะเด่นบนล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแบบสี่โตเพิ่นบันพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าห้า สอง ห้า หก เก้าเนาะค่ะแบบสี่ตัวของแอดคมเนาะต่อไปเลยจ้า เด่นล่างระยะสั้นว่าสั้นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะเอามักกะจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องคะสิบล่างเนาะ สิบล่างเพิ่นบอกว่า เด่นสี่งวดที่แล้วเด่นสามงวดนี้เด่นสี่นะคะพี่น้องเฉพาะหลักสิบล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่าสามโตแนวทางของแอดยื่นนะคะ ไผมักแนวทางแอดยื่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะเนาะสามตัวบนตรงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะสองตัวบนตรงก็คือสองเก่าและ สองหานะคะพิจารณาจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนี่ยพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดตัวนั้นนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ้าสัญจรกำแพงเพชรทะเบียนรถผู้ว่าวาสันพี่น้องมาเบิงค่ะอ่า เลข รับจากกำแพงเพชรสี่สองนะคะเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเลข มีอยู่สองสองสี่สี่สองสี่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 สองสองสี่สี่สองทะเบียนรถผู้ว่าเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุลินนะคะพี่น้องคะแอดบุลินเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าอ่าจับคู่ได้นะคะเด่นสี่หลักหน่วยเนาะค่ะจับคู่ได้คือสองสี่ สามสี่ สี่สี่ สองแปด สองหก สาม สามแปดและสี่แปดนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขลงละเลขลงทางลางบอมาสี่นะคะแอดนาคิโนต่อไปแล้วจะมาปิดท้ายโดยแนวทางของยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะแนวทางยายไพ่งวดนี้เด่นหกกับหนึ่งนะคะพี่น้องคะเด่นหกและหนึ่งดับล่างหนึ่งดับล่างหนึ่งหนึ่งอาจจะขึ้นข้างเทิงก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า